สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาชมละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างนะคะ ที่เราจะได้ชมกันในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ เริ่มจากเรื่องแรกเลยแล้วกันค่ะ ฟ้าหินดินทรายค่ะ เป็นบทประพันธ์ของโสภีพรรณรายนะคะ เป็นละครแนวดราม่าสะท้อนสังคมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งว่าด้วยเรื่องราวของหนุ่มสาวต่างชนชั้นกับสารพันปัญหาที่ต้องผ่านพบก่อเกิดเป็นความผูกพันและความรักหลายเศร้าค่ะ พวกเขาจะเลือกเดินบนความถูกต้องหรือทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ ฟ้าหินดินทรายที่ต่างก็มีวิถีทางแห่งชีวิตตน วิถีทางแห่งความรัก ความรักของฟ้าที่ต้องการเอาชนะ ความรักของหินที่ยอมรับและเข้าใจ ความรักของดินที่ทั้งรักและทั้งห่วงใย ส่วนความรักของทรายที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นจริงค่ะ ความรักที่แสนจะชุลมุนวุ่นวาย แล้วในที่สุดความวุ่นวายนั้นจะจบลงได้อย่างไร เป็นการพบกันระหว่างโหนธนากร วินนี่ศิภัชรดา รวมด้วยวินชวินวุฒิ อ้อมอังคณา ก็รอติดตามชมกันได้นะคะ สำหรับฟ้าหินดินทรายนี้นะคะ จะออกอากาศต่อจากเรื่องบ้านไร่สายสมรนะคะ โดยเริ่ม
ตอนแรกเย็นวันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ค่ะ
ละครเรื่องต่อไปสาวสองวิญญาณค่ะ จากบทประพันธ์ของแก้วเก้านะคะ กล่าวถึงวิญญาณสาวสวยที่ชื่ออวันตีค่ะ ที่เข้ามาสิงร่างฝนแก้ว ซึ่งเป็นนางเอกของเรื่อง เพราะเธอเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจอ่อนแอ และถูกแม่เลี้ยงโขกสับสารพัด และอวันตีก็พาร่างของฝนแก้วไปสืบหาความจริงว่าเธอตายได้อย่างไร เพราะอะไรที่ทำให้เธอกลายเป็นผีไม่มีญาติทำให้สิ่งที่ซ่อนเร้นต่างๆ ค่อยๆคลี่คลายลงไปได้ในที่สุด เพราะความร่วมมือของลูกชายของอวันตีก็คือพระเอกของเรื่องนั่นเองค่ะ เรื่องสาวสองวิญญาณนี้นะคะ ก็เป็นการนำแสดงของจิณณ์ จิณณะแล้วก็มินนี่ ภัณฑิราค่ะ คาดว่าใกล้จะปิดกล้องแล้วนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมการอัปเดตอีกทีแล้วกันค่ะ ละครเรื่องต่อไปธิดาวานรค่ะ เป็นละครรีเมคอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เคยสร้างชื่อมาแล้วในอดีตอย่างมากทีเดียวค่ะ กับวลีที่ติดหูกันก็คือแม่มาแม่มากับอิยาวดีค่ะ มาเวอร์ชันนี้ได้นางเอกน้องใหม่ปิ่นชรินพร ดีกรีมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบเก้า มารับบทเป็นอิยาวดีค่ะ และมาประกบคู่กับเมฆจุติอีกด้วยนะคะ เรื่องธิดาวานรนี้นะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คาดว่าใกล้ปิดกล้องแล้วยังไงก็รอติดตามชมการอัปเดตอีกทีแล้วกันนะคะ คาดว่าปีนี้น่าจะได้ชมกันค่ะ ละครเรื่องต่อไปค่ะ ทานตะวันสีเพลิงค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของผู้จัดกบประภัสรานะคะ ที่ใกล้จะปิดกล้องเต็มทีแล้ว ภายในปีนี้น่าจะได้ชมกันค่ะ สำหรับเรื่องทานตะวันสีเพลิงก็เป็นละครแนวดราม่าแอคชั่นค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวของนางเอกที่เป็นเจ้าของไร่องุ่นและรีสอร์ทที่กำลังโด่งดังค่ะ แล้วก็ถูกพวกมีอิทธิพลกลั่นแกล้งต่างๆนานา จนพระเอกต้องเข้ามาช่วยเหลือ จนกลายเป็นความผูกพันและความรักในที่สุดค่ะ แต่กว่าจะลงเอยกันได้ก็ต้องผ่านเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นต่างๆมากมายสำหรับคู่พระนางก็เป็นการพบกันของอั๋น อัครพรรฒและก็ชิงชิง คริษฐารวมด้วยริวภัทรพงศ์และก็สกายมาเรียค่ะ ก็รอติดตามชมกันได้ที่หน้าจอช่อง เจ็ด เอส ดี เร็วๆนี้ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะก็คือนางสาวส้มหล่นค่ะ ก็เป็นละครรีเมคอีกเรื่องหนึ่งของค่ายมากกว่าฝันนะคะ ที่ได้จับคู่พระนางมาพบกันอีกครั้ง ระหว่างแชปวรากรแล้วก็เกรซพัชร์สิตาค่ะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการถ่ายทำนะคะ คาดว่าปลายปีเราน่าจะได้ชมกันค่ะ นางสาวส้มหล่นนะคะ ก็เป็นวิธีทางของหญิงสาวที่ต่ำต้อยจากสวนส้ม แม้เธอจะถูกกดขี่และเหยียดหยามเพียงใด แต่ใจเธอก็ไม่เคยท้อ ต่อสู้ด้วยความคิดดีทำดี มีเพียงความงามที่อาจเป็นลาภและดาบสองคมพาเธอไปสู่บันไดดาว หรือจะเผาผลาญชีวิตให้มอดไหม้ เธอเท่านั้นที่จะเลือกทางชีวิตของตัวเองค่ะ นางสาวส้มหล่นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวความบังเอิญของชีวิตหลายครั้งเหมือนได้ลาภลอย แต่แท้จริงแล้ว เพราะความดีงามในตัวตน เธอจึงได้สิ่งดีงามนี้ตอบแทนมาค่ะ ก็ติดตามเรื่องนางสาวส้มหล่นได้ทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอส ดี เร็วๆนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นละครเย็นก่อนข่าวนะคะ ที่คาดว่าเราน่าจะได้ชมกันในปีนี้นะคะ ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ